มา มาเล่นกันดีกว่า หลังจากห่างหายกันมานานกับเกมที่ชื่อว่า Fear the Unknown Death Story ไป เริ่มกันเลย Chapter หนึ่ง On the Way เกมนี้ไม่มีภาษาไทย เกมฟรีนะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห เป็นเกมแบบเล่าเนื้อเรื่องนะผู้ชม เล่าแบบเล่าไปเล่ามา อ๋อ เราต้องขับเอง นึกว่าอะไร โถ ไปขับครับ เหมือนพวงมาลัยจะอยู่ฝั่งซ้าย ใช่ไหม เหมือนฉันลืมอะไรบางอย่าง ลืมอะไร ลืมอะไร เฮ้ย เฮ้ย เรา เรา เราขับผิดเลน เก็บโดนชน เก็บโดนชนนะครับ คนชน คนชนไม่จริงไม่โจ้ ขับไปต่อ แม่ เราขับมาแบบบนขึ้นภูเขาหรือเปล่าเนี่ย ขับไปชานเมือง รถคงไม่ดับใช่ไหม ขับยาวครับ ระหว่างทางก็มีรถขับไปขับมาขับผ่านสวนไปสวนมาด้วย ก็เหมือนก็มีเพื่อนระหว่างทาง อืม โอเค นึกว่าเมาส์ เมื่อกี้เมาส์มันโผล่ ตกใจหมด ขับไป เหมือนจะไม่มีอะไรกดอะไรได้บ้างไหม เฮ้ย รถ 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 เกือบเกือบ ตอนนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ หกโมงสามสิบห้าหรือเปล่า นาฬิกามันภาพแตกมาก โอเค เพลงเหมือนจะหยุดแฮะ แต่เราก็ขับไป ฉันจำได้ว่าฉันจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปที่เขาภูเขาก่อน เลี้ยวซ้ายไหน ซ้ายหน้าเหรอ ซ้ายใช่ไหม left หรือ right left ซ้าย right ข้าวอะ ไอ้นี่ปะ แป๊บนึงนะ ไอ้อันนี้มัน left ดิ อุ้ย ขับพลาดไปหน่อย ว้าว ขับตรงๆ left ซ้าย right ขวา ไม่รู้อ่ะ มันบอกว่าไปภูเขา ผมอ่านผิดหรือเปล่าก็ขออภัยด้วย อ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ไปกันดีกว่า let's go come on come on baby นี่ก็หกโมงสามสิบห้า หกโมงจะทุ่มแล้วเนี่ย เรายังขึ้นเขาอีกเหรอ ไม่โดน ไม่โดนอะไรกินใช่ไหมพวก บิ๊กฟูดอะเท้าใหญ่ พวก บิ๊กฟูดอาหารใหญ่หรือเท้าใหญ่วะ บิ๊กฟูดเนี่ย เออ เท้าใหญ่ เท้าใหญ่คนใหญ่คนโต แบบเจ้าถิ่น อืม โอเคครับ เหมือนจะมีคนมาจอดอยู่ตรงนี้ โอเค จอดครับ ลงได้ไหม เอ๊ะ เหมือนจะลงไม่ได้ โอ้ย ชน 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 ขับไม่ไปเว้ย เราต้องไปจอดไหน เราต้องไปจอดซ้ายหรือเปล่า มีทางจอดดีๆไม่จอด โอ้ยติด รถมันติด ผู้ชม เราลงไม่ได้ เหมือนจะขับไปไม่ได้นะเหมือนเราจะต้องจอดนะครับ จอดทางนี้ มันบังคับให้เราจอด จอดเลย จอดแล้ว ไงต่อ จอดจริงจอดจัง ไงต่อ โอเค จอดเรียบร้อย เราออกมาจากรถอ่ะ เราเป็น service clean เหรอ นะทำความสะอาดใช่ไหม จุดพักรถ เออฉัน อะไรโน้ต เราต้องไป อ่ะ โน้ตดูตรงไหนอ่ะ เอ่อ ไปเยี่ยมชมภูเขา ไปดูสถานที่เหรอ ได้ครับ อุ้ย อุ้ย อือ มามอง มาท่อมมองอะไรแถวนี้เนี่ย โอ้ นายทำ เธอ นายทำให้ฉันตกใจน่ะ ขอโทษ นี่มันบ้านรถพักของฉันน่ะ มัน มันไม่พอ ฉันเห็นแสงอะไรบางอย่างมาจากข้างในด้วยอ่ะ อืม มันคงเป็นแบบไฟฟ้าช็อตละมั้ง มันก็ดี มัน มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่อย่ามาจับต้องรถฉันก็พอ หมายความยังไงอ่ะ อ่า อ่า โอเค ไม่เข้าก็ได้ เราตามเขาไปนะ เขาเดินโคตรช้าเลย แม่งอืดอาดชื่อชาติ เราต้องตามเขาไปใช่ไหม อ่า ขับรถเสร็จแล้วก็มานั่งจิบชา มันเป็นที่ที่ดีมากเลย สามารถรีแลกซ์แล้วก็กินชาพร้อมกับกินชาไปได้ด้วย ก็จริง ขอนั่งหน่อยได้ไหม Leave me alone ปล่อยฉันคนเดียว โอเค ก็ได้ Leave me alone alone จริงๆ เราไปนั่งตรงไหนไปบ้าง มี quest ไหม นั่งสักที่เพื่อจิบชา นั่งตรงนี้ได้ไหม นั่งเลยอ่ะ มันจะนั่งไม่ได้ เอ้ย นั่งได้ นั่งได้ ซิทครับ นั่งเลย จิบชา จิบกาแฟ ที อืม หยำหยำ แซ่บๆ ชา ไม่รู้รสชาติเป็นไง หวานหรือขม ชาแท้ ชาแท้หรือเปล่า ไม่รู้ จิบครับ ชมวิว นั่งดูภูเขา อืม แซ่บๆ อร่อย หวานเหาะ อ้าว ชาหมดแล้ว ทำไงต่อ เออ เรา enjoy กับวิวไปเรื่อยๆ อ๋อ โอเค enjoy แล้ว ไงต่อ เรามี quest ไหม นั่งต่อ ชาหมดแล้วอ่ะ เราเราต้องคุยกับลุงคนนี้ป่ะ โอ้เหมือนจะคุยไม่ได้ งั้นเราก็ไปดูรถเราก่อนแล้วกัน ใช่ไหม อ่า ไปห้องนี้ได้ไหม เข้าบ้าน มันปิดอ่ะ มันล็อก มันล็อก อ่ะขึ้นรถ เราขับไปกลับไปเลยก็ได้ เจอกัน เจอกัน เราจิบชาเรียบร้อยแล้ว เรากลับดีกว่าเนาะ เหมือนแค่ในเรื่องมันบอกให้เราชมวิวเฉยๆ เราก็ไปกันดีกว่า เดินทางต่อยาว ยาวแสนไกล ไกลแสนไกล อืม ไม่มีเพลงหน่อยเหรอ เพลงเกมมันไม่มีแฮะ เดี๋ยวผมปิดไป ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ ชี้ซ้ายชี้ชี้เออ ชี้ซ้ายชี้ขวา ชี้ชงชงชิงอ่ะ ขับยาวครับ เลี้ยวขวาใช่ไหม เราต้องขับไปทางขวา เฮ้ย รถ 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 เราต้องขับเลนขวาเนาะ ปกติของต่างประเทศเขา แม่แปลกแท้ แปลกจริงแปลกจัง ขับยาว ไม่รอแล้วนะ มีใครขับตามหลังเรามาปะ ไม่มีหรอกมั้ง เฮ้ย หลุดทาง หลุดทาง มัวแต่มองข้าง ไม่มองทาง ดูดิ รอบๆมีป่าทั้งนั้นเลยผู้ชม เราขับไปทำไมถึงไหนแล้ว ยังไงต่อ อ๋อ นั่นเหรอ แล้วเราขับจนมืดเลย อย่างนั้นดิ โอเค คงไม่อันตรายใช่ไหมแบบไม่มีตัวอะไรวิ่งตัดหน้า แล้วเราปึ้งชนเรียบร้อย เฮ้ย ข้างหน้าปะ อุโมงค์ปะ หรือแสงไฟ แสงไฟอันริบหรี่ สองทุ่มสี่สิบหกแล้วครับ แต่ก็ยังมีคนขับ สวนกับเราเพื่อนร่วมทาง ร่วมทาง ฉันเพื่อจะไป เอ่อ ไว้เลี้ยวขวา ขวานี้ป่ะ โอเค เข้าป่า เลี้ยวขวา เนื้อเรื่องบอกให้เลี้ยวขวา นี่ป่ะบ้าน บ้านพัก บ้านพักตากอากาศ นี่ว่าถึงแล้วบ้านบ้านจุดเริ่มต้นของเรา ลงเลยครับ ลงได้ไหม อยากลงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปจอด เดี๋ยวครับเลี้ยว โอ้โห ขับโคตรเท่โคตรอันตราย ไปเข้า ถึงแล้ว ถึงแล้ว โดยสวัสดิภาพ เวทไงต่อ หาบ้านแล้วก็หากุญแจที่อยู่ในกล่องกล่องไฟฟ้านี่ไง เจอแล้วกุญแจ ไว้ซะเนียน เก็บไว้ซะเนียน ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันอยากจะไปนอนมาก แล้วก็มาเริ่มทำงานกันตอนเช้า ฉันเหนื่อยมากที่จะทำความสะอาด โอเค งั้นก็ไปนอนก่อนเลยก็ได้ ในห้องนอน อันนี้มันห้องน้ำ มีอะไรไหม อาบน้ำสิ โอเค อาบน้ำครับ โอ้โห มีเอฟเฟกต์ด้วย ไม่มีใครเดินผ่านใช่ไหม อาบครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเสพสมสำราญนอนหลับกันดีกว่า ไหนห้องนอน นี่ปะ โอเค ปิดประตูก่อน เดี๋ยวไม่มีคนบ้าเข้ามา นอนครับ ขอ หลับ หลับ ใช่ไหม ผมไม่มีอะไรเดินผ่านปลายเท้านะ ไม่มีใช่ไหม โอเค เหมือนจะไม่มี แหม ยกโทรศัพท์ขึ้นมาดูก่อนนอนด้วย เช้ามา อือฮะ ตื่นมาแล้ว เสพสำสำราญยังดิ้งอยู่ กินครับ ชีฟ แซ่บๆ อันนี้อะไร โอ้ย ไม่ดูด ผมไม่ดูด แต่มันกินไปแล้ว มันไม่ดูด แต่มันกิน โอ้โอ้ สโมกิ้ง แม่ พ่นออกมาเป็นควัน จิบครับ ลมเย็น ลมเย็นๆ เรามาเล่น เล่นว่าว ว่าวลมแรงนะฮะ น่าเล่นนะ อ่า ต้องทำความสะอาด ห้อง โอเค ได้เลย เริ่มจากตรงไหนดี เริ่มจากหน้าห้องก่อนเลยนะ อ่า มันมีแปลกๆอ่ะ มันมีสิ่งของ มันคืออะไรวะ ไม่รู้ เคลียร์ครับ เคลียร์ ถังขยะอยู่ไหน นี่ปะ ถังขยะไอ้เหลืองๆปะ เหลืองๆ มีเรื่อง มีเรื่อง ลมเย็นจัดอะ เราเอาไปทิ้ง เราขยะไปทิ้งครับ นี่ป่ะทิ้งได้ โอเค ทิ้งได้ แหม เหลืองๆอะไรถังขยะไว้ก่อนอะ บอกเลย สีมันโดดเด่น เรามาพักร้อน แต่เราจะร้อนเจออะไรหรือเปล่าที่มัน อุ๊ย ใครอะ พี่ชายทำไมตัวดำปิ๊ดแบบนั้น ไปคลุกเคล้าอะไรมา คลุกเคล้าเข้ากัน คลุกอะไรมา ไม่ทราบ คลุกเคล้า ไปครับ ไปทำความ ไปเคลียร์ของต่อ ทิ้งดิ โอเค ทิ้งเรียบร้อย เมื่อกี้เหมือนมีคนนะ ไม่รู้อะ ดำๆอะ ไม่รู้เขาเลอะถ่านอะไรหรือเปล่า เขาตกจากปล่องภูเขาไฟหรือเปล่า ปล่องไอ้นั่นอะ ปล่องไฟอะ เออ เป็นไปได้ เคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ ตู้เย็นเคลียร์ อืม ในห้องน้ำ ในห้องน้ำ มีไหม ชักโครกเหรอ เฮ้ย เปิดว่ะ อืม ฉี่ อื้อหือ แม่ เล็งครับ เล็ง ต้องเล็งขอบๆ เสียงได้เบาๆ สะบัดด้วย สะบัด เรียบร้อย ไม่มีตัวคนในกระจกครับ ปิดครับ เฮ้ย มีใครอยู่ในห้องน้ำเปล่า เช็คก่อน เผื่อมีคนบ้าที่ไหนไม่อยู่ในห้องน้ำ โอเค เคลียร์ ไปทิ้งขยะกันดีกว่า เราปิดประตูเหรอ โอ้ย ประตูปิดเปิดอาณา ไป เหมือนจะเป็นก้อนท้ายสุดสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ทิ้ง เราไปหลังบ้าน เอา โอเค มืดจอดำ ดูทีวีว่ะ ข่าว เหมือนจะมีข่าว ข่าวสั้น ละครสั้น ตอนนี้เป็นช่วงเบรกทุกอย่าง โอ้ย สัญญาณ สัญญาณไม่ดี ยังไง พายุแรงเหรอ โอ้ย ประตูหลังบ้านไม่ได้ปิดด้วย เอาแล้ว ขอไปปิดก่อนได้ไหม ตอนนี้ อ่า อ้าว ตอนนี้ทำอะไรอ่ะ ไปทำอาหารเหรอ โอเค ต้องการเนื้อต้องการเบียร์ อยู่ไหนอ่ะ ทำของกิน อ๋อเนี่ยมีป่ะ อ๋อนี่มันเทียน ไม่ใช่ หลังบ้านเหรอ เฮ้ย นี่ป่ะ ย่างเนื้อ นี่ป่ะ นี่ป่ะ นี่ไง เทคมีท เอาเลยครับ ย่าง ย่างนี่เดินเลย เรา เราต้องกลับ มีเดียมแรนะ มีเดียมแร ปึ๊บ เรียบร้อย โคตรเซียน นั่ง นั่งครับ ปรุงอาหาร มา ของกิน กระดกเลย อึก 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 โอเค กระดกอีก อื้อหือ จอเขียว มันจะอ้วกหรือเปล่า ไม่รู้ กินครับ จับจับมากโคตรจับจับ บอกเลย กินอีก กินอีก กิน กินจนเมา บอกแล้ว ไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอะ drink เบียร์โอ้โห drink อีกสามขวบแล้วนี่ แซ่บๆไม่รู้รสชาติเบียร์เป็นไง แต่ก็เหมือนน้ำเปล่าแหละมั้ง กินไปครับ กินได้เมาได้ที่แล้ว โอ้โห กินอีกโอ้เดินมานี่เลยเหรอ ไม่ใช่โดนผลักตกน้ำตายนะ จิบครับ จิบครับพระอาทิตย์มีสองดวงแล้วนะ อืม แซ่บๆเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ภาพเบลอ เราหลอน ตัวอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย มันเดินบนน้ำ เอาจัด ยืนด้วย โอ้ย เอเลี่ยน โอ้โห ไม่ได้ตกใจ คืออะไรก่อน มีเอเลี่ยนในบ้าน อะไรอะ ฉันกินเบียร์มากเกินไปอย่างนั้นเหรอ มั้ง เราอาจจะหลอนก็ได้ดูดิ เบลอ หรือว่ามันจริง มัน มันไม่จริงหรอก เรากินเยอะ อย่ามั่วซั่ว ฉันจะต้องไปนอนเดี๋ยวนี้แล้วแหละ โอ้ย อ้วกแตกแล้วเนี่ย โซซัสโซเซครับผู้ชม เข้าประตูครับ บอกเลยเลี้ยวซ้ายไปนอน หรือว่าไอ้ตัวดำๆนั่นคือเอเลี่ยน เอเหลียนนะ นอนครับ เรียบร้อย เรานอน เออ รู้สึกว่า รู้สึกว่าอะไร ว่าลืมปิดประตู ใช่ไหม เสียงอะไรตรง คิดอะไรอะ เสียงอะไรไม่รู้ เราลุกออกมาวะ เรายังสลึมสลือ quest ให้ทำอะไรไม่มีบอกด้วย เหมือนจะต้องไปเช็ค เฮ้ย ทำไมห้องมืด แล้วทำไมตู้กระจก ไม่ใช่ตอนนี้ด้วย โอ้ย จะเข้าไปแล้วนะครับ ไหนเข้าไป เปิดไฟ ไหน flashlight เข้าไม่ได้ หรือว่าต้องไปห้องนู้น ห้องหลัง นี่ป่ะ ตู้ป่ะ เอเลี่ยน เอเลี่ยนอยู่ในนี้เปล่า ไม่รู้ ไม่ชี้ ไอ้นี่ป่ะ ไฟฉาย อืม อืม ไหนไฟ เราต้องการไฟฉาย มีรูปภาพแปลกๆ แปลกๆ อยู่ในบ้าน มันเหมือนภาพจริงมากเลย จริงเหรอ โอ้ย เราหลับ เราไม่นอน เราลุก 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 อาจจะต้องไปหลังบ้านป่ะ ไม่ได้อะเราต้องไปเปิดเช็คห้องครัว แล้วมันไปยังไงอะ มันไปไม่ได้ ผู้ชม อ๋อนี่ไง อุ๊ย โอเคไปได้แล้ว สวัสดีจ้ะ Run away out Run ไปไหนล่ะ เฮ้ย มันติด มันติด โอ้ ประตูปิดอัดหน้าไอ้ห่า โอ้ มันก็ตีซ้ำด้วย ไอ้หือ โอ้ มึงจะซ้ำอะไร กูหลับแล้ว โอ้โห มาใหม่ผู้ชม แม่ เราไม่เกิดเลย มาใหม่ครับ อือหือ เริ่มมาก็ดูดจอ บอกเลย Run away โอ้ย เอเลี่ยนเยอะจัด เราวิ่งอ้อม เราวิ่งอ้อม เฮ้ย มันเดินอย่างไวผู้ชม โอ้ย โอ้ย เกิน โบร เกิน อย่า อย่า อะไรอะ เราต้องวิ่งไปที่ป่าเหรอ เอ่อ เอ้า เอ้า หลับ คืออีหยัง อ๋อ ตื่นขึ้นมาแล้ว เราหลับเหรอ หลอนว่างั้น หลอนแหละ หลอนแหละผู้ชม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน แล้วทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ รีบออก รถของฉัน ไปครับ ไม่อยู่แล้ว ไม่ ไม่ ไม่ส่ง ไม่สนอะไร บ้านนี้มีเอเลี่ยน บอกเลย เดี๋ยวไปทางไหน ทางขวาได้ไหม ไปครับ ไม่ได้ ต้องหันหลังกลับ อยู่ไม่ได้แล้ว เจออะไรแบบนี้ อุตส่าห์มาอยู่ด้วยดีๆ มีเอเลี่ยนมานอนด้วย แบบนี้ก็ไม่เอา ไปดีกว่า กลับบ้าน กลับบ้านครับ เอลงเอเลี่ยน แบบนี้ผมไม่เล่นแล้ว เอ่อ เราต้องไปทางนี้เหรอ ไปหรือเปล่า ใช่ปะ น่าจะทางนี้ หรือว่าทางนั้น ทางย้อนสอน ไม่รู้ ขอขับวกไปวนมา ในสุด แล้วก็ไม่หันหลังกลับ อ้าว จบแล้วครับ ในเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ในเรื่องอีหยัง กับเกม Anno Fear the Unknown เรื่องเล่าอะไรก็ไม่รู้ โอเค ก็จบไปที่เรียบร้อย หลังจากห่างหายไปหนึ่งเดือน ก็มีแค่นี้แหละผู้ชม เดี๋ยวผมจะหาเรื่องอะไรอะ เกมอื่นมาเล่นอีกนะที่มันจะสนุกกว่านี้ ก็ขอเวลาด้วย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วย เจอกันไม่รู้วันไหนก็เถอะ บ๊ายบาย